หลังจากปักน้องหมาน้องแมวรูปดอกไม้มาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ขอมาเริ่มปักรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักกันบ้างนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เหลือเดินเส้นแล้ว รูปการ์ตูนจะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสีสันเขาสวยงามแล้วด้วยตัวน้องเขาน่ารักนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปซักเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาใส่กรอบคู่รักจูเนียร์กันค่ะ ภาพน่ารักมากๆค่ะทุกคน ใช้ดินสอขีดบางๆให้พอดีกับกรอบกระดาษนะคะ หลังจากนั้นก็ตัดตัดตัดค่ะ ตอนที่ตัดระวังนิดนึงนะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้วอย่าลืมลอกฟิล์มใสๆที่อยู่บนแผ่นกระจกหรือแผ่นพลาสติกออกด้วยนะคะ ถ้าเราใส่ไปนะคะ น้องจะดูขุ่นมัวค่ะ ไม่ใสแจ๋ว ทุกคนหลับตาค่ะ อย่ามองข้างหลังพี่ LI วางแผ่นกระดานลงไปนะคะ แล้วก็ติดให้ครบทั้ง 4 มุมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วภาพปักคอสติชน่ารักน่ารักจากฝีมือของเรา แล้วก็ได้กรอบสวยๆใส่เข้าไปอีก พร้อมแล้วสำหรับการที่จะไปตั้งโชว์อยู่มุมใดมุมหนึ่งของบ้าน พี่แอลชอบยืนมองค่ะ เวลาเดินผ่านไม่รู้ทำอะไรก็มายืนมองค่ะ เพราะว่ารูปเราน่ารักที่สุดเลย